เฮ้ยยังไงหลวงพ่อเกสรคุ้มครอง
โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้โห
ยหวาดเสียวเว้ย
ออกออกไม่ออกไม่มึงดู
เอาตบมือ
มึงดูเด็กออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกนอนชัก
เออ เออเฮ้ย
ออก เอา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 ออกนอกหอนะเว้ยระวังระวังระวัง
เอ้
เอาเอาเอาค่อยค่อยเบียงค่อยค่อยเบียงไอ้
ย ตอนนี้แหละตอนนี้แหละหนึ่งสองสามเอ้
ไอ้ ไอ้
ขอบคุณเสียงตบมือครับ
ย โอ้โห
สุดยอด
กู
เอ้ย
กูมีลูกกูก็ไม่ให้เล่นครับ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ครับผม
ไอ้ฉัน
ฮะ
ลูกมึงเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยเสื้อสีเขียว
วันนั้น วันนั้นเกือบเสียท่าซัดดำแล้วแม่กับลูกผมไม่ผูกบนไปก็บอกดีนะลูกกูไม่ขึ้นไอ้เฮียกูก็ไม่ไปด้วยวันนั้นอ่ะ
เออคุณอย่าพูดจับ
มันเอาลูกผมผูกกระบอกจะขึ้นแล้ว
อ๋อ
แม่งนี่ไอ้นี่แสบไอ้นี่แสบกูเสือกไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยวันนั้น
บ้า
ไอ้ดำไม่เอานะรักๆกันไม่เอาไม่เอา
ไอ้ดูนะ กูบอกไม่มีผิดหรอก
แม่งเอาลูกผม
กูไม่ก็ฝังใจ
มาผูกขึ้นอย่างเดียวเลย
จะเป็นไรมึงไม่ทำใหม่เลย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงๆเลย แต่ผมผมไม่ได้ไปวันนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห สภาพสภาพที่ผมพูดอ่ะ เหมือนกับลูกมึงอยู่ที่นี่แล้วมึงนับดูลูก โอ้โห มันเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
ประสบการณ์สอนตัวมันครับพวกเราผ่านสังเวียนตรงเนี้ยรู้ร้อนรู้หนาวถูกต้องรู้ยังไงที่จะปกป้องนักแสดงทุกคนคือพี่น้องเรา
ครับ
เหมือนลูกหลานเรา
วันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผมว่ารุ่นอาจารย์นะครับทีมงานศิษย์สอนทุกท่านเลยครูบาอาจารย์ล้วนๆเลยนะครับวันนี้
ครับ คุณดูเนี่ยทุกรุ่นออกมาหมด
ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ
ครับนั่งไม่ติดเรื่องเกจิอาจารย์ทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผม
นะครับ ขอบคุณอาจารย์หนึ่ง
ขอบคุณสอสาเหล่ครับ
ขอบคุณอาจารย์หมึกพี่หมึกสวนยี่
ขอบคุณอาจารย์สังด้วยนะครับ
ครับอยู่ตรงนี้ไลฟ์สดกับพวกเรา นะครับ สายเลือดศิลปินขอบคุณ พี่หมึกเมืองนนท์
ขอบคุณมากครับพี่หมึกมาใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับ พี่หมึกครับ
รู้จักอ่ะรู้จักอาพี่หมึกสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณยายผมกำลัง
เอาไว้พ่อ
ด้วย
สวัสดีครับ
พอใจดีพอใจดีครับ นี่ครับ สายพวกเราไม่เคยทิ้งกัน พี่หมึกนี่เป็นคนจัดงานแห่องค์หลวงพ่อโอภาสี
อ๋อ
นี่ ไม่รู้นะครับนี่แล้วก็ทุกปีเราจะช่วยกันครับแล้วก็มีงานทุกครั้งยิ่งใหญ่ตลอด อ่ะให้โอกาสก็ไปส่งน้ำกัน นะนนท์ดูสักนิดครับ โอ้โห
แต่ว่าวันนี้นะครับ ทีมงานนี้มาโดยไม่มีราคาค่าจ้างเลย
ครับผม
มากันด้วยใจล้วนๆเสียงตบมือที่งานศิษย์หลวงปู่พูนด้วยนะครับผม มาด้วยใจ
อ่าเสียพ่อเสียพ่อครับเชิญด้านนี้ครับ
อ่า
รับข้างหน้าเลยครับอ่า อ่าขอบคุณนะครับเด็กอาสาทุกท่าน ตองเกจิ
นักแสดงลงมาแล้ว
ตองเกจิเอ้าตบมือให้น้องหน่อยตองเกจิ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณคุณต๋องเอจิกด้วยนะครับ
เป็นไง
ร่วมทำบุญมาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ค่อยๆค่อยๆ
อันแน่อันแน่
นี่ผมชอบ
เฮ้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 
ชอบมือกลองเวลามือกลองเขาตี
พ่อกับลูกเขาเล่นกัน
อ๋อไม่เข้ากัน
และที่บ้านมึงไม่มีเล่นเหรอ
แล้ว
เสียวะเนี่ย
ใครอ่ะ
ฮะ
น่ะใส่กระโปรงอ่ะ
อ่า
อ๋อมึง
อ่ะลูก
ลูกลูกหลานลูกหลาน
ลูก
อ๋อ
โอ้โห
นานๆเห็นคุณเป็ดตีกลองที
โอ้
อ๋อ
มันต้องเพิ่มท่าด้วยนะ
เราเอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ช่วงนี้ว่าง มึงโทรหา บารมีของมึงก่อน
เออ
ป้าป้ามาม่า ขอสักสองหมื่น ค่าผูกแพรมึงเชื่อกู ถ้ามึงไม่ขอเดี๋ยวกูไลฟ์สดคุยแล้วนะ
อ่า
อ่า อ๋อเขาห้าม โควิดห้ามใจตั้ง เออ ก็ป้าป้ามา คนที่ดีนิสัยดีครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่พวกเราให้ความเคารพนับถือ ท่านมาตลอดนะครับขอบคุณเสียป่านสายบุญ นะครับสนับสนุน
เด็กยอดมารับรางวัลที่พี่หนุ่มเกสรด้วยต้องมือ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ้าวปรบมือ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มกลิ่นเกสรครับ
คนเล่นคนเล่นเดี๋ยวลงมา
อ๋อ
แล้วเจอกันหรือยังอ่ะ เจอเพื่อนหรือยัง โอ้ยไปอยู่หน้าตู้ลำโพงนะ มันต้องไม่ไม่ต้องหรอกเป็นคนมัน มันไม่เป็นผม ผมเป็นคนอย่างนี้แต่มันจะเฉย อ่าน่ะมันยืนหน้าตู้ลำโพงอ่ะ
ดูแลบุตรหลานด้วยครับเดี๋ยวเขาจะมีการจุดพลุนะครับผม
ลูกลูกใครเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ย
ลูกผมนี่แหละตัวดีเลย
ไอ้เสื้อเขียวใครวะ อ่านะครับเดี๋ยวชมกันต่อ
เดี๋ยว ถ้ามันอยู่ไม่เป็นที่ไหนสักดำอุ้มมันขึ้นไปเล่นอีก
มึงพูดเองนะ
มันทำท่าไปงั้นไปถึงเวลาทีแม่งร้อง
อ่าครับ
ดีนะที่ดีที่มันตัดสินใจร้องถ้ามันไม่ร้องกลัวมันได้เล่นแน่
อ่าเดี๋ยวเราชมกันต่อนะครับไม้นี้นะครับไม่ธรรมดา
อย่าเพิ่งไปไหน
ครับ
วันเนี้ยโชคดีครับได้ดูสถานสิงโต และโชคดีพญามังกรใหม่ล่าสุดของประเทศไทยตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเราชมครับ นักแสดงมากด้วยความสามารถนะครับ
วันนี้มาสีแดง
ก็คำอวยพรดีๆครับความสิริมงคลขอมอบให้กับทุกท่าน
อ่ารอบนี้นะครับตั๋วของเรานะครับยังจัดจำหน่ายนะครับ บอกบุญกับท่านอยู่นะครับรอบนี้นะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับช่วยกันสักนิดครับ อ่านะครับถวายองค์หลวงพ่อเกศรนะครับ อ่า อ่าคนมือแฉครับเดี๋ยวมือแฉ
โอ้โห
ชอบ
ใครเนี่ยมือแฉ
ชอบ
รวมกัน
ไม่
ไม่ธรรมดา
แล้วก็บอกไหนๆก็ไหนๆได้ให้กูลองตีได้ว่าตีแตกมันเป็นยังไงไว้ฮะ
ก็ถือว่าร่วมบุญถวายองค์หลวงพ่อเกศร
ครับ
นะครับเพราะว่ามีวิชาความรู้ นะครับในทางด้านการแสดงสิงโต
ตอนนี้ น้องๆหนูๆนะภาพลอกเลียนแบบ
ครับ
นี่คือตำนานสิงโตที่ยิ่งใหญ่
ครับผม
ที่เราได้เห็นบรมครูถ่ายทอด กับรูปแบบการแสดง ต่างชาติให้การยอมรับ สิงโต พ่นไฟครับอดีต
สิงโตล่าเริง
เฉลิมฉลอง อัญเชิญองค์พระแก้วมรกตกลับย้อนกลับไป กรุงรัตนโกสินทร์ ถวายการแสดงครับ หนึ่งในสยาม ยังไม่เป็นประเทศไทยนะครับเขาเรียกว่าประเทศสยามนี่คือภาพมหามงคล ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้ได้เชิญสี ผมมาพยายามที่จะไปหาข้อมูล
อ่า
เพราะว่าสิงโตมันมีกับประเภทประเภท
ครับ
ไอ้สิงโตที่ขึ้นไปตรงเนี้ยที่กำลังพ่นไฟเนี่ย
มี
มันเป็นการเฉลิมฉลองย้อนกลับไปเมื่อกรุงรัตนโกสินทร์
ถูกต้องครับ
อัญเชิญองค์พระแก้วมรกต
อ่า
ถามมันรู้ได้ยังไงครับกรมศิลปากรเขาบันทึกไว้
ใช่
และบังเอิญผมไปได้หนังสือหนึ่งเล่ม
ครับ
วิทยาลัยราชพฤกษ์ขอหนังสือตรงนี้ไปทำการเขียน
ครับ
รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานขององค์สมเด็จพระเทพ
อ่า
เขาเอาหนังสือผมไปเขียนน่ะ
อ่าอันนี้เป็นข้อมูลดีๆสมัยกรุงรัตนรัตนโกสินทร์เรื่องจริงครับ
เขาได้มา ได้ เป็นข้อมูล ผมมาพูดสีสัวไม่ได้
ในการเฉลิมฉลอง
ถูกต้อง
อ่า
มีสามอย่างครับ
ครับ
การแสดงสิงโตพ่นไฟ และก็การร้องลำเต้นมังกร
อ่า
สมัยก่อนจะไม่ใช้ตีกลองนะ
ใช้อะไรครับ
เขาใช้มง
อ๋อในการขับจังหวะ
มงแบบกลองยาวอ่ะ
อ่า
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 ไอ้พูดแบบนี้ไม่อาจจะเชื่อหรอก
ครับ
แล้วมันมีรูปยืนยันเนี่ย
อ่า นะครับก็ตาม
อ่า
ตามข้อมูลตำราแบบโบราณโบราณ
เขาได้รางวัลชนะเลิศในการเขียน
ครับ
และอธิบายได้ถ้วยขององค์สมเด็จพระเทพ
อ่า
เขาส่งให้ผมดูโอ้โห ผมปลื้มใจมาก
อันนี้เป็นข้อมูลเรื่องจริงนะครับ
ครับผม
เป็นตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
เราก็ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สิ่งที่เราไม่รู้ และสิ่งที่รู้เราก็พยายามบอกกล่าว
ครับ
ให้สืบสานกัน นะครับว่าสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมหามงคล
ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับจากอาจารย์เงาะธนบุรี นะครับก็สรรสร้างนะครับผลงาน
ครับผม
นะครับสืบสานตำนานอนุรักษ์สิงโตไทยอยากให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับข้อมูลดีๆ
สุดยอด
นะครับแล้วก็ให้ลูกหลานนะครับได้สืบสานกันต่อไป
เขาบอกว่าตำราไม่มีขาย
มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง
โอ้โห และคุณรู้ไหมครับธงผืนนี้ป้ายผืนนี้เป็นของใคร
ของใครครับ
ป้ายผืนนี้เป็นของอาจารย์ส่งไม้สูงที่ทิ้งไว้ให้กับลูกศิษย์คนนี้ครับขอเสียงตบมือดังๆครับมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง
เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรว
ตำนานสิงโต
ย
สิงโตบนหรือว่าสิงโตเหาะ โอ้โห
โอ้ย
ขอบคุณครับทุกเพจและเผยแพร่ บารมีขององค์หลวงพ่อเกศร
เฮงเฮงรวยรว
นี่คือหนึ่งในตำนาน
ย
ขอบคุณเสียงตบมือ ศิษย์หลวงปู่พูนโอ้โห
โอ้โห
สะใจป่ะ เห็นละ ผมเป็นคนชอบสไตล์หอสูงๆยุคอดีตมันเปลี่ยนไปร่างกายมันไม่ได้ แต่ เรายังรักและศรัทธา เคารพบูชาสิงโต และทางด้านพญามังกร ให้พวกเรามีความเจริญรุ่งเรือง ให้เราอยู่นานๆคู่กับตำนานสิงโต
นะครับก็ป้ายนี้นะครับเป็นป้ายมงคลนะครับของครูบาอาจารย์
ขอบคุณ ขอบคุณ พี่แอดสัปยะ
ครับ
นะครับดูแลพวกเราอย่างดีนะครับซื้อ
อ่าแล้วจับกันต่อ
ของมาให้กัน
นะครับอ่าหมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ อ่า มาเลยครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มบางสแก
อ่า
ขอบคุณอาจารย์สัน
โอ้ยโอ้โห
เอาเสียงตบมือ
อ่ามารับรางวัลนะครับอ่านะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณทุก